อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวชั่วคราวจากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลาก วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวการพักค้างแรมบริเวณน้ำตกผาตาด น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์เป็นการชั่วคราว เนื่องจากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลาก ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จองเต็นท์กับระบบจองของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สามารถยื่นขอรับเงินคืนจากเว็บไซต์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช หรือโทรสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเก้า หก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  ต่อ หนึ่งเจ็ดสี่สาม ถึง หนึ่งเจ็ดสี่สี่